สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading Channel นะคะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีชาวราศีกุมลัคนากุมทุกท่าน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 14 มีนาคมนะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ 3 เดือนสุดท้ายของปี 2566 นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆชาวราศีกุมของผู้อ่านนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคะ การงานการเงินชีวิตความรักครอบครัวนะของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรนะ เบื้องต้นผู้อ่านเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้ ถ้าตรงไม่ตรงหรือว่าพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามารับพลังงานบวกแล้วก็ คำอวยพรดีๆจากผู้อ่านนะคะ เบื้องต้นนะคะ ผู้อ่านจับไพ่ให้ใบแรกคุณได้ Page of Cups นะคะ Page of Cups นะคะ Cups นะคะ หรือว่าถ้วยนะคะ เป็นตัวแทนของชาวธาตุน้ำ นะคะ หรือเป็น ตัวแทนของในเรื่องของข่าวดี ข่าวสาร การสื่อสารนะคะ ความรู้สึกดีๆนะคะพลังงานดีๆนะคะ ที่จะกำลังจะเข้ามาให้กับชาวราศีกุมนะคะ 3 เดือนสุดท้ายนี้จากที่ถ้าดูเลยนะคะ อดีตที่ผ่านมาหรือว่าเรื่องราวที่ผ่านมาจะเกิดความยุ่งยากกาลาหลโกลาหลความวุ่นวายของชาวราศีกุมนะคะ แต่ช่วงจังหวะ 3 เดือนโค้งสุดท้ายนี้ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีนะคะ คุณกำลังจะมีบุคคลเข้ามาหยิบยื่นเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะคะ มีคนที่เข้ามาหาเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณอยากให้เขาช่วยเหลือด้านอะไร ดูแลด้านอะไร หรือบางคนไปเขาเรียกไปหาครอบครัว ไปหาเพื่อนฝูง ไปหาแฟนหาคนรัก เพื่อให้ไอเดียให้ช่วยเหลือด้านไหน คุณก็จะมีคนคนนั้น หรือมีผู้ใหญ่ อย่างเงี้ยค่ะ ที่คุณ ให้ความเคารพนับถือ คอยให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณในด้านต่างๆ ในเรื่องราวต่างๆนะคะ ให้คุณช่วยผ่านในเรื่องราวแย่ๆ หรือว่าความวุ่นวาย สิ่งที่มันไม่ดีเนี่ย ให้คุณผ่านไปได้นะคะ แต่นะคะ สิ่งที่ต้องระวังอยู่ในเรื่องราวของชาวราศีกุมในช่วงจังหวะ 3 เดือน สุดท้ายนี้นะคะ มันจะมีไพ่นะคะ ก็คือไพ่เดทนะคะ แต่มันไม่ได้แย่ซะทั้งหมด เพราะภาพรวมโดยรวมแล้วของชาวราศีกุมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มันจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมกระทันหัน เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเตรียมตัวตั้งรับมันให้ดีๆนะคะ อาจจะมีทั้งดีและร้ายนะคะ แต่เรามาฟังในเรื่องของ แง่ลบก่อนนะคะ ผู้อ่านอยากให้ชาวราศีกุมลัคนากุมในเดือนนี้นะคะ คือเดือนออกพรรษานะคะ ให้ไป นะคะ ทำบุญถวายสังฆทาน นะคะ ทำบุญถวายสังฆทาน บริจาคโลงศพ นะคะ ถวายแสงสว่างอย่างเช่นหลอดไฟ เทียนนะคะน้ำมันตะเกียง นะคะและยาเพื่อบริโภคยานะคะยาพวกยาเกี่ยวกับยาทาแผล ยาพันแผลนะคะยาเกี่ยวกับความแก้ความเจ็บปวดต่างๆมีโอกาสนะคะเพื่อนๆให้นำสิ่งของเหล่านี้ไปถวาย ถามว่าเรามีความจำเป็นต้องไปถวายที่วัดไหมมันไม่มีความจำเป็นต้องไปถวายที่วัดนะคะ เราสามารถไปถวาย หยูกยาพวกนี้นะคะตามสถานที่สถานเด็กเลี้ยงเด็กนะคะสถานที่สถานสงเคราะห์คนแก่ นะคะยาพวกนี้หรือว่าหลอดไฟเหมือนกันนะคะเราสามารถไปถามสถานที่นั้นว่าเขาต้องการหลอดไฟแบบไหนนะคะบางทีเราซื้อไปแล้วเราอยากบริจาคให้แต่ว่ามันอาจจะใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะไปบริจาคอะไรให้ใครเราสามารถเดินเข้าไปถามสถานที่นั้นในความต้องการปัจจัยที่เขายังต้องการอยู่อะไรก็ตามที่เราถวายปัจจัยที่สถานที่นั้นต้องการนั่นหมายความว่าเขามีโอกาสที่จะได้ใช้บุญที่เรา ตั้งใจความตั้งใจที่เรามีให้เขามันจะเกิดประโยชน์ดีกว่าบางทีเราไปถวายวัดตั้งใจเอานู่นเอานี่ไปถวายเอาเทียนไปถวายเอาหลอดไฟถวายบางทีคนถวายเยอะเยอะจนแบบว่าบางทีก็กองแบบนั้นไม่ได้ใช้ นะคะหรือแม้กระทั่งเสื้อผ้าเด็กอย่างเงี้ยค่ะได้หมดนะคะเพื่อนๆเพราะอะไรเพราะสิ่งที่ผู้อ่านมองเห็นคือบางสิ่งบางอย่างที่เขารอจากทางราศีกุมภ์บางสิ่งบางอย่างที่เขาบางคนไม่เคยมีบางคนไม่เคยได้จากไปแล้วยังไม่เคยมีเราสามารถสื่อ ให้แล้วเราระลึกถึงกลับมาบ้านปุ๊บสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรเสร็จนะคะกรวดน้ำนะคะลงดินนะคะอุทิศทั้งหมดที่เราทำณวันนี้วันนั้นวันนี้วันนี้ที่เราทำให้เขาได้รับและให้เขาไปสู่สุคติอโหสิกรรมให้อันใดก็แล้วแต่ชาวราศีกุมภ์ไปทำนะคะเช้ามาปุ๊บทำอะไรใส่บาตรอีกครั้งหนึ่งนะใส่บาตรมีอะไรบ้างนะคะน้ำอย่าลืมน้ำดื่มนะคะของหวานของคาวต้องมีพวงมาลัยอีกหนึ่งพวงค่ะก็แล้วแต่ว่าจะปัจจัยนั้นจะมีพระนะคะกี่รูปนะคะก็คือได้หมดขอแค่เรามีความตั้งใจทำในสิ่งนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ ต้องบอกว่าผู้อ่านจะทำในช่วงจังหวะเวลาที่ผู้อ่านรู้สึกว่า นะถึงเวลาที่ผู้อ่านเจออะไรอะไรเงี้ยแล้วมันสามารถทำให้ฮีลจิตใจเราได้มันผ่านไปได้นะเพื่อนลองเอาไปทำดูนะนี่คือเรื่องที่ผู้อ่านแนะนำนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเดินทางจะต้อง1ตรวจเช็คสมรรถภาพรถยนต์ตัวเองนะคะยางล้อรถนะคะผ้าเบรกน้ำมันเกียร์ต่างๆและให้ขับรถอย่างระมัดระวังนะคะพยายามก็คืออย่าขับรถในช่วงจังหวะกลางคืน ให้เน้นเดินทางกลางวัน นะคะให้เน้นเดินทางกลางวัน สิ่งที่แนะนำนะคะกลางคืนก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะแล้วก็ให้ระวังผู้คนนะคะที่จะมีความเกี่ยวข้องที่อาจจะต้องขึ้นศาลนะคะในเรื่องของตำรวจจะต้องระวังเรื่องการเดินทางอย่างที่ว่าอ่านบอกนะคะเพื่อนๆแต่ว่าถามว่าเลวร้ายไหมไม่ต้องไปคิดมากไพ่ใบนี้ไม่ได้บ่งบอกถึงเลวร้ายนะคะไพ่ใบนี้ถ้าจะพูดตามตรงคือในเรื่องของสุขภาพอยากให้ชาวราศีกุมภ์ดูแลสุขภาพให้มากๆเหมือนคุณจะนอนดึกเหมือนคุณจะคิดมากเหมือนคุณจะนอนไม่หลับนะคะนอนพลิกแล้วพลิกอีกตีหนึ่งก็แล้วตีสองก็แล้วเหมือนคุณนอนไม่หลับเพราะอะไรไพ่เดททับตัวนะคะ แนะนำเลย เดือนนี้คุณมีเวลาเดือนหนึ่งหรืออีก7วันนับจากคุณได้เจอผู้อ่านนับไปเลยนะคะ ไหว้รับราหูนะคะไหว้ส่งพระราหู จากราศีกุมภ์เข้าสู่ราศีมีน นะคะ ราศีมีนเป็นราศีแห่งโชคลาภของชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ นะคะจงไหว้ส่งราศี ดาวราหูเพื่อไปอยู่ราศีมีนและถึงเวลาแล้วที่ชาวราศีกุมภ์นี่คือข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับณตอนนี้ กำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ ที่มันจะเกิดขึ้น เทวดาฟ้าดินสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นความวุ่นวายการขึ้นลงขึ้นศาลการที่คุณไปเจอเรื่องราวแย่ๆมา ต่อไปนี้ดาวราหูย้ายมาอยู่ ราศีมีนแล้วความเหนื่อยเหน็ดทั้งหลายแหล่ของคุณ นะคะจบสิ้นแล้ว ย้ายไปอยู่ นะคะ ตำแหน่งโชคลาภลาภะของชาวราศีกุมภ์ เตรียมตัวรับโชคลาภก้อนใหญ่เตรียมตัวรับชีวิตใหม่ๆไปทำบุญสะเดาะเคราะห์เตรียมตัวรับโชคลาภเตรียมตัวเป็นเศรษฐีภายใน3เดือนนี้ชาวราศีกุมภ์ นะคะเตรียมตัวรับโชคลาภเปิดดวงตัวเอง นะคะเตรียมตัวได้เขาเรียกว่าได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ความยุ่งยากความลำบากนะการเหนื่อยกายเหนื่อยใจการขึ้นลงขึ้นศาลการมีปัญหากับผู้คนรอบกายความเหนื่อยความลำบากนะคะกำลังจะจบสิ้นคุณกำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะผู้ใหญ่นะคะถ้าพูดในเรื่องของการทำงานแล้วเราก็คุณมีโอกาสที่ได้รับตำแหน่งที่ดีมีโอกาสที่ถูกปรับเลื่อนขั้นนะคะพลิกผันชีวิต มีผู้ใหญ่สนับสนุนมีผู้ใหญ่จับจ้องคอยมองคุณอยู่คอยที่จะมอบตำแหน่งดีๆให้มองเห็นศักยภาพของชาวราศีกุมมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงด้วยศักยภาพของคุณและประสบการณ์การทำงานทั้งหลายแหล่มีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสที่จะได้เพิ่มขึ้นปรับขึ้นเงินเดือนมีคนที่จะเห็นคุณค่าของชาวราศีกุมเพราะฉะนั้นอันไหนที่ผู้อ่านแนะนำลองปฏิบัติและทำดูและสิ่งที่ดีที่สุดคือมีโอกาสได้อยู่กับบุพการีให้นำพวงมาลัยไปไหว้บุพการีให้เขาอวยพรให้ นะคะเพื่อนๆแล้วสิ่งดีจะเกิดขึ้นส่วนคนที่ ทำงานราชการนะคะ ดวงของคุณ เป็นดวงที่โดดเด่นมากๆมีโอกาสที่จะได้ปรับเลื่อนขั้นนะคะโดยเฉพาะคนที่ทำงานทางด้านพยาบาล เภสัช นะคะดวงของคุณปีนี้3เดือนนี้เป็นต้นไปดวงคุณปังมาก นะคะดวงคุณปังมากดวงเด็กๆจะให้โชคให้ลาภดวงคนท้องจะให้โชคให้ลาภพยาบาล นะคะหมั่นทำบุญโดยที่ผู้อ่านบอกเรื่องยาเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะให้เข้าหาคนท้องให้เข้าหาเด็กให้เข้าหาสถานนั้นๆนะคะและความวุ่นวายของคุณมันจะหายไป ส่วนคนที่เขาเรียกว่ากำลังมองหางานใหม่คุณมีโอกาสที่จะได้ไปสัมภาษณ์งานคุณหรือคุณออกจากงานไปแล้วมีโอกาสที่จะได้ออกจากงานหรือออกจากงานไปแล้วก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะได้งานจากประสบการณ์ของคุณช่วงจังหวะนี้มันอาจจะมีความวุ่นวายนะในช่วงจังหวะของเนี่ยยังไม่สิ้นเดือนตุลาคมเนี่ยชาวราศีกุมจะมีความวุ่นวายนะอาจจะยิงยาวไปถึงพฤศจิกายนนิดนึงความวุ่นวายตรงเนี้ยแต่มันก็จะมีสิ่งดีๆเริ่มให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะคุณจะได้มองเห็นธุรกิจการเงินแล้วก็หน้าที่ของคุณการงานคุณดีขึ้นเอาจริงๆเลยคือพลังมันไปอยู่ในเดือนธันวาคม พลังของความโชคดีพลังของการเปลี่ยนแปลงพลังของสิ่งที่ดีๆจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเจือจุนหรือว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นนะคะ ผู้อ่านไป รู้สึกได้เลยหรือเห็นได้เลยคือไปอยู่ในเดือนธันวาคมปลายปี แล้วเตรียมตัวต้อนรับโชคลาภหลังจากนั้นไปได้เลยนะคะแต่สิ่งที่ระวังคือ หากเกิดปัญหาอะไรพยายามให้ใช้สติให้นิ่ง ให้สวดมนต์ชาวราศีกุมเป็นไปได้ทุกวันผู้อ่านขอร้องให้สวดมนต์ไหว้พระ แล้วสิ่งดีๆมันจะคลายมันจะดีขึ้นมันจะทำให้ชาวราศีกุมเห็นว่า โชคลาภข่าวดีต่างๆมันกำลังจะเดินทางมาหาคุณนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาวราศีกุมคุณถ้าคุณกำลังคิดมากถ้าคุณกำลังตกอยู่ในสภาวะที่แย่นะคะให้เขาเรียกว่าให้ลืมจุดนั้นไปเลยให้กลับไปที่เตียงแล้วก็นอน ให้สบายนอนให้อย่างสบายจิตนอนให้สมองให้ยังไงก็ได้ให้สมองเราโล่งที่สุดเพราะอะไรพอสมองเรารู้สึกโล่งรู้สึกไม่คิดอะไรแล้วพลังงานบวกมันจะเข้ามาแทนที่เราโดยอัตโนมัติค่ะเพื่อนๆนะคะผู้อ่านเคยทำมาก่อนนะคะเคยทำได้มาก่อน นะคะจากที่เป็นคนที่ค่อนข้างเครียดกับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ผู้อ่านเคยผ่านมาแล้วนะคะอันนี้ก็เลยแค่มาแนะนำเฉยๆนะคะส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินของคุณเป็น6เหรียญนะคะ6เหรียญเนี่ยคือ1อยู่ในตำแหน่งสถานะปัจจุบันของคุณณตอนนี้เลยณตอนนี้ที่คุณกำลังดูผู้อ่านเนี่ยนะคะ1ละต้องระวังคนเข้ามาหยิบยืมเงินเรานะคะอันนี้คือเรื่องที่1แต่เรื่องดีคือคุณกำลังจะมีบุคคลอื่นเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์หรือรายรับของคุณนะคะที่เคยได้มันจะได้มาเรื่อยๆมันจะได้มาเรื่อยๆแบบเท่ากัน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 ถามว่ามันจะมีเพิ่มขึ้นไหมณตอนนี้คือยังแต่มันจะได้มาแบบเท่ากันเท่ากันเท่ากันไปเรื่อยๆได้มาแบบไม่ขาดสายได้มาแบบไม่ขาดมือแต่ได้มาเรื่อยๆทุกวันทุกเดือนทุกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่ขาดแน่นอนจะมีมาเรื่อยๆมีมาให้เราจับมีมาให้เราได้เห็นนะคะและจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือเข้ามาเปย์เข้ามาจ่ายอย่างที่ผู้อ่านบอกตั้งแต่แรกไงคะคุณมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหยิบยื่นความช่วยเหลือข่าวดีไม่ว่าคุณจะไปหาใครก็ตามคุณตกอยู่ในที่ลำบากและก็ตามคุณจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะคะนี่คือชาวราศีกุมภ์นะคะผู้อ่านขอ ขยาย ไพ่ในเรื่องของโชคลาภการเงินของคุณนิดนึงในช่วงจังหวะ3เดือนโค้งสุดท้ายนี้นะคะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเปิดทางชาวราศีกุมภ์ขอให้ชาวราศีกุมภ์นะคะ ได้เงินได้โชคลาภนะคะไพ่จะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ขอสักครู่ไพ่ร่วง นะคะขอสับนิดนึงเมื่อกี้ร่วง โอเค จะมีคนเข้ามาช่วยชาวราศีกุมภ์ หยิบยื่นเข้ามาให้ความช่วยเหลือ นะคะ คุณอาจจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆได้ อะไรใหม่ๆ เข้ามาทดแทน ทำให้ชาวราศีกุมภ์ หรืออาจจะมีการแลกเปลี่ยน มีใครสักคนเข้ามาแลกเปลี่ยน นะคะทำให้ชาวราศีกุมภ์เนี่ยมีเขาเรียกว่า มองเห็นถึง การได้เงินก้อนอะ เนี่ยค่ะ ผู้อ่านมองว่าน่าจะมีการแลกเปลี่ยนหรือเขาเรียกว่า ถ้าตอนนี้ง่ายๆถ้าคุณเจอจังหวะที่ง่ายๆใบนี้ ถ้าคุณเจออะไรกำลังมัดตัวคุณอยู่กำลังมีปัญหาที่มัน ไม่สามารถหาทางออกได้ จะมีใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาเสนอ โปรเจกต์ชิ้นบัวแดงหนึ่งให้คุณ และคุณมีโอกาสจะได้เงิน ง่ายๆมองแบบ แม้กระทั่งคนอ่านไพ่ไม่เป็นผู้อ่านเชื่อว่าคุณมองออกมันจะมีใครสักคนนะคะจะมีใครสักคนที่เข้ามาหาคุณและเสนอไอเดีย มาจุดประกายความคิดนะคะเพราะเขาคือ Hermit นะคะคือฤาษีคือพระผู้เป็นเจ้า คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาเปิดไอเดียมาจุดตะเกียงมาจุดประกายมาในอาจจะมาในความฝันอาจจะมาในบนความเป็นจริงอาจจะมาในเป็นนิมิตหมายอาจจะมาแบบไหนก็ได้ นะคะ ได้แนะนำอะไรให้คุณดีๆให้คุณมองเห็นมีทางออกและสามารถผ่านนี้ไปได้และคุณจะได้เงินก้อน3 เดือนนี้ นะคะที่ผู้อ่านบอกไพ่มันออกมาแบบมหัศจรรย์มาก กับสิ่งที่คิดกับสิ่งที่ อยากถามและอยากได้คำตอบนะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะค่อนข้างดีใจกับไพ่นะคะเพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่ต้องระวังคืออย่างที่บอกอะค่ะความเครียดความกังวลโรคความดันโรคเบาหวานอะไรที่คุณแบบบางทีเราเครียดอะค่ะเรากิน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 เราแบบกินแบบเพื่อให้คลายความเครียดให้ปากเราขยับจะได้ไม่ต้องไปคิดมากอะไรเงี้ยคือต้องระวังนะในเรื่องของสุขภาพนะคะต้องระวังสุขภาพด้วยนะชาวราศีกุมภ์นะคะ โอเคเรื่องเงินไปแล้วนะคะเรื่องโชคลาภไปแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเรื่องของครอบครัวนะคะช่วงจังหวะนี้ชาวราศีกุมภ์จะต้องผู้อ่านขอพูดรวมๆเรื่องคนรักครอบครัวนะจะต้องพยายามพยุงความรู้สึกของตัวเองให้ได้เพราะมันจะไปกระทบความรู้สึกของคนภายในครอบครัวนะคะแต่ ในความที่ มันมีความยุ่งเหยิงความวุ่นวายอยู่ยังมีความโชคดีตรงที่ว่า คุณเจอคนที่เขารักและเข้าใจคุณเพราะอะไรคุณได้ไพ่ถ้วย คุณได้คนรักที่ดีคุณได้ครอบครัวที่ดีคุณได้คนที่เข้าใจคุณที่ดี คุณได้คนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดเวลาเขาพร้อมที่จะให้คำแนะนำอยู่สู้กับปัญหากับคุณคอยดูแลคุณอยู่ตลอดนะคะแต่เพียงแค่ว่าถ้าในเมื่อเราเจอคนที่ดีแบบนี้เจอคนที่ใช่แล้วมีคนที่อยู่เคียงข้างเราตลอดเวลานะเราอย่าพยายามเขาเรียกว่าเอาความรู้สึกหรือเอาพลังงานลบนะคะไป แสดงออกทางโน้นมากนะคะมันจะทำให้สภาวะในครอบครัวเราตึงนะคะ แต่คุณจะผ่านมันไปได้อย่างไม่น่าเชื่อ 3 เดือนนี้เปลี่ยนชีวิตชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ความวุ่นวายจะหายไป ความปัญหาต่างๆมันจะหายไป คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็มีผู้ใหญ่สนับสนุนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะ ยิ่งคุณทำงานราชการพยาบาลต่างๆ แล้วก็เหมาะกับคุณมากๆ ที่คุณจะได้เติบโตแล้วก็ได้ก้าวหน้านะคะ เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ส่วนในเรื่องของคนโสดจังหวะนี้นะคะ ผู้อ่านคงพูดได้แค่ว่าให้รอก่อน ยังไม่เหมาะแก่การที่จะ สละโสดหรือมีแฟน นะคะ ให้เคลียร์ปัญหาให้รอดวงเปิดนะคะ ภายใน 3 เดือนนี้ ให้รอดวงเปิดแล้วคุณจะเจอคนที่ดีคนที่ใช่ คู่ของคุณกำลังมา แต่ไม่ใช่ณตอนนี้ ผู้อ่านตั้งใจจะทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ คนโสดวัยหนุ่มสาว แล้วก็แบบ เขาเรียกว่ายิงคำถามเปิดไพ่ตอบคำถามนะคะ ดูทุกองค์รวมของความรักนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับผู้อ่านในคลิปนี้ แล้วก็มารอดูใน 2 เดือนข้างหน้าที่เกี่ยวกับความรักโดยตรงแท้ๆนะคะ กับผู้อ่านอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ